อ๋อ
นี่ไงนี่ขวัญ
นี่นี่นี่พอดูดู พบล็อกกระจกนะนี่ดูดูดู
หน้าเหมือน
ดูดูเขาขึ้นมาหาเราดิ
หน้าเหมือนพอสเลย
ดูดูดู
กูว่า
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
นี่เรากำลังมาดูลิงนะที่ตรงเทียนทะเลเนาะ
แล้วคนจะไปก็ไปไม่ได้แล้ว
นี่คอยดูดิ มีมาหรือเปล่าเนี่ยคอยดูนะ
เขาจะไปก็ไปไม่ได้
ไหนพอด
ช้างติดอยู่บนรถ
พอด พอดเอ้ย ดูอะไรอะ ดูลิงสวัสดีครับ
เฮ้ย
วันนี้พี่พอจะมาดูลิง
นั่งอยู่ไอ้นี่เลยเว้ย
ฮะ
นั่นน่ะ
นู่นนู่นนู่นตรงนั้นเห็นปะ
พอเขามองมาเขาก็จะนี่มัน
เนี่ย ลิงอยู่ตรงนู้นเลยเห็นปะขึ้นรถน่ะ
เขาก็จะไอ้นี่มันด้วยนะ
โอ้ย
ส่องใหญ่ดูมีอะไรกินดู
ดูส่องดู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 เห็นปะ
นั่นน่ะเหมือนจะตีกระจกอ่ะเห็นปะ
ดูเขาส่องเออเห็นไหม ดูดูดิดูดิ
แล้วมันก็ไม่ไปไหนด้วยดิ
<laughs>
คนก็จะออกไม่ได้อะ
ก็ห้ามเปิดอ่ะ เดี๋ยวเราดูดิพอ
ดูนี่ ลิง
มีมาหรือเปล่า อย่าเปิดกระจกนะ
นี่ไง
นี่มา แล้ว
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันเอา ไม่ได้ เดี๋ยวมันนั่งดูมันขึ้นมานั่งคลองในเมือง
นี่นี่นี่ นิ้วนู่นฮะ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมน้องๆเห็นลิงไหม นี่นี่ดูเยอะนะมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปก็
นี่ไงลงรู้ดู
ดูดิ ลงแล้วรู้มันรู้เห็นไหมดูดีดิ
แล้วมือมันเหมือน
อันนั้นขึ้นไปอีกแล้ว
มันหักปะ มือมันเหมือนมันล็อก
ไม่ใช่หรอกมันงอ
ดูดิดิ อู้ตั้งหลายตัวเลยข้างหน้าดูนะ
เดี๋ยว
อุ้ยลูกโอ้ยตายแล้ว
ไปแล้ว
ไม่นั่งไปกับรถเลยกระโดดลง
เออ
ไม่ยอมหนีแล้ว
ไอ้เหี้ย จะยอมไปกับเขาด้วยนะ
ได้เดี๋ยวมันก็กระโดดลง นี่นี่นี่เดี๋ยวดิ มาหาเราเปล่านี่นี่ไง
เนี่ยเดี๋ยวมันมานั่งขึ้นรถมึงแล้วมึงไปไม่ได้แล้วมึง
เรากินมะพร้าว
อ๋ออย่าเปิดกระจกนะ
โอ้ยดูเราข้ามด้วยอะ
นี่ไง
ตายหลายตัวแล้วใช่ปะ
นี่ไงอยู่นี่แหละดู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 พบจัดเลย นี่ไง
มึงจอดแล้วเดี๋ยวมันขึ้นมาคลองกับมึงเลย
เดี๋ยวก็ออกไง
เฮ้ย
นี่อุ้ย
โธ่
พอดูสิ
ข้ามถนนโคตรกลัวเลยว่ะ
อ้ออ้อ อ้ออ้อตอนนั้นน่ะอ้อ
เฮ้ยตายแล้วกูตกใจแม่ง
ขึ้นมาเหรอ
นี่ไงนี่ขวัญ
นี่นี่นี่ขอดูดูพบล็อกกระจกนะนี่ดูดูดู
หน้าเหมือน
ดูดูเขาขึ้นมาหาเราดิ
โอ้
หน้าเหมือนพอสเลย
ดูดูดู
กูว่าไปเหอะกูเริ่มกลัว
ไม่อ่ะพอไปอยู่กับพ่อพี่เบสมาพอใจ
ลูกนั่งเลยอะ
ดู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  ไหนไหนดู ดูดูดูเห็นปะมาเกาะรถเราแล้วเนี่ย เห็นดูดิบอสดูดิ
มาชอบกอดรถคนน่ะ
เออดูดิ พอดิบอสดูดิ
พ่อขับไปเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูนี่นี่
ดูกูนั่งเป็นก้าวโห
เฮ้ยดูเขามาจอดไหนดูดิ
ขึ้นมาหลายตัวเลยมึง้
ดูนะ โอ
นี่ตัว
ไม่ม
ตัวมืองอ
ี
ไหนไหนไหนดูดิดูตรงพ่อดิดูเขามาเกาะตรงพ่อดิ ดูดู
มันเลยมันมองหาของใหญ่ดู
ใช่อย่าเปิดกระจกนะไง
นี่ตัวอะไรวะ
ก็ลิงนั่นแหละอยู่บนนี้ดูดิเห็นไหมเขาไม่มีของกินเขาก็ออกไปเห็นไหม นี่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 บอสบอส ดูดู ดูดูดูดิก็มองเรา
ไหลไหล
ดูดูดูก็มองดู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 มันมองดิ ดูดูดูเห็นไหมบอส ดูดิดูดูดูเห็นไหม
เดินไปแล้ว
โหลูกมึงสองเก้าเฮ้ยอย่ามามองกู
เดินไปเดินเดินไปตรงข้างหน้าละ
อันตราย
เดินเดินเดินไปแล้ว
หางยาวเลย
หางยาวเลยเดินไปแล้
แหมแล้วมาพุ่งเอาดากใส่กูด้วยนะ
วนี่ บ๊ายบายก่อนดูดิ
นี่แล้วเหลือตัวปะวะข้างบน
ไม่มีแล้วไปเลยพ่อ นี่นะเป็นลิงที่อยู่ตรงข้างทางไงป่ะถนนอะไรนะเทียนทะเลใช่ป่ะ ใช่ไหมพอส
กูรู้สึกว่ามองมันและมองตัวเองว่ะ
เป็นไงพี่พอส พี่พอสเป็นไงครับตกใจป่ะ
ไม่ตก
ไม่ตกใจ
แหมเมื่อกี้มันมามึงนี่เผยอหน้าเลย
<laughs> ฝากกดติดตามคลิปพี่พอร์ชกับน้องพอใจด้วยนะครับ
ตกใจ
บ๊ายบายพอใจพอใจกลัวพอใจกลัวพอใจกลัว
โอ้ลิงชุม ตรงนี้ลิงชุมแปลว่าเขา